สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมมือถือ Android รุ่นแรก ๆ เลยนะครับผมที่เข้ามาวางขายในไทยนะครับของ Motorola เนาะ แล้วก็เครื่องนี้ก็คือ Motorola Milestone นะครับผมเปิดตัวในปี สองพันเก้า เนาะด้วยราคาเปิดตัวประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะครับ รุ่นนี้จำหน่ายผ่านทาง TrueMove H เนาะก็จะมีแพ็กเกจโปรโมชั่นที่พ่วงมากับการใช้งานนะครับผมมันก็จะเป็นแพ็กเกจพวก สามจี ต่างๆเนาะ จุดเด่นของเครื่องนี้เลยนะครับผมมันก็มี Full Keyboard QWERTY นะครับผมแบบนี้ เวลาเราสไลด์ตัวเครื่องออกมานะครับผมมันก็จะมีคีย์บอร์ด QWERTY แบบเต็มรูปแบบให้เราใช้งานนะครับผม โดยนะครับผมล็อตแรก ๆ ที่เข้ามาขายนะครับผมแป้นพิมพ์ยังไม่สามารถใช้งานภาษาไทยได้เนาะ แล้วก็ล็อตหลังๆนะครับผมถึงจะสามารถใช้งานได้ แล้วก็มีการสกรีนภาษาไทยลงบนคีย์บอร์ดนะครับผมล็อตแรก ๆ ถ้าต้องการจะพิมพ์ภาษาไทยนะครับ ต้องพิมพ์ผ่านทางตัว Virtual Keyboard บนหน้าจอเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรอบตัวเครื่องกันดีกว่านะครับผมว่า Motorola Milestone นะครับผมมันประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ด้านหน้านะครับผมจะมีหน้าจอสัมผัสนะครับผมเป็นความละเอียด แปดร้อยห้าสิบสี่คูณสี่ร้อยแปดสิบ นะครับผมขนาด สามจุดเจ็ด นิ้วเนาะ ด้านหน้านะครับผมจะประกอบไปด้วยลำโพงสนทนานะครับอยู่ทางด้านบนนะครับตรงนี้เนาะแล้วก็ถัดมาเป็นโลโก้ Motorola มีไฟแสดงสถานะนะครับอยู่ตรงนี้นะเป็นสีเขียวนะครับเวลาที่เราชาร์จแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับผมจะเป็นปุ่มแบบสัมผัส สี่ ปุ่มนะครับประกอบไปด้วยปุ่มย้อนกลับ ปุ่มเมนู ปุ่ม Home แล้วก็ปุ่มค้นหานะครับซึ่ง Android ในรุ่นหลังๆนะครับยุคปัจจุบันนะปุ่มค้นหามันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้งานแล้วนะครับผมก็ถูกตัดออกไปเนาะ แล้วก็ตรงนี้จะมีลำโพง สำหรับรับเสียงสนทนาซ่อนอยู่นะครับตรงตรงใต้แผงหน้าจอตรงนี้นะ ส่วนด้านซ้ายนะครับผมจะมีพอร์ต Micro ยู เอส บี นะครับผมสำหรับชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็เชื่อมต่อข้อมูลนะ ด้านขวานะครับผมจะมีปุ่มชัตเตอร์กล้องแบบสองจังหวะนะครับก็คือเรากดไว้ครึ่งหนึ่งนะครับผมจะเป็นการโฟกัสเนาะแล้วก็กดเต็มที่นะครับผมจะเป็นการถ่ายรูปนะครับแล้วก็จะมีปุ่มเพิ่มลดเสียงครับอยู่ทางด้านบนตรงนี้เนาะ ด้านบนของตัวเครื่องนะครับผมจะเป็นปุ่มนะครับเปิดปิดเครื่องนะครับอยู่ตรงนี้แล้วก็จะมีช่องแจ็คหูฟัง สามจุดห้า นะครับผม ด้านล่างนะครับผมไม่มีอะไรนะครับเป็นพื้นผิวเรียบๆนะครับ ด้านหลังของตัวเครื่องนะครับผมเครื่องนี้ เป็นสีดำนะครับออกแบบมาสวยหรูภูมิฐานเลยทีเดียวนะครับวัสดุของตัวเครื่องตรงฝาหลังตรงนี้นะจะเป็นโลหะนะครับผมแล้วก็จะมีการเคลือบยางเอาไว้นะครับผมเพื่อป้องกันการลื่นนะ แต่ว่าตัวยางตรงนี้มันก็เริ่มหลุดออกไปแล้วนะครับผมเพราะว่าเวลามันก็ผ่านมานานกว่าสิบปีแล้วนะ มันก็แต่ความรู้สึกในการสัมผัสใช้งานมันก็ยังดูดีอยู่นะครับผมเพราะว่าเครื่องมันให้ความรู้สึกแข็งแรงนะครับ ด้านหลังนะครับผมมันจะมีกล้อง ห้า ล้านพิกเซลนะครับผมพร้อมกับไฟแฟลชแบบ แอล อี ดี เนาะ ตัวกล้องนะครับผมสามารถถ่ายวิดีโอได้สูงสุดที่ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับผมแล้วก็ด้านล่างตรงที่เป็นแถบสีทองๆตรงนี้นะครับผมจะเป็น ลำโพงเสียงของตัวเครื่องนะถ้าเราฟังเพลงหรือเล่นสื่อต่างๆเสียงก็จะออกจากตรงนี้นะครับ เมื่อเราสไลด์ด้านหน้าออกมานะครับผมมันก็จะมี Full QWERTY Keyboard นะครับผมเป็นคีย์บอร์ดแบบสี่แถวแบบนี้เลยนะ แล้วก็จะมีปุ่มควบคุมนะครับผมอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับผมเวลาที่เราใช้งานตัวคีย์บอร์ดนะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับรอบตัวเครื่องของ Motorola Milestone นะครับ สำหรับสเปคของตัวเครื่องนะครับผมเครื่องนี้จะมาพร้อมกับชิปเป็น ARM Cortex เอ แปด นะครับผมความเร็วในการประมวลผลก็คือ ห้าร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์นะครับแบบ Single Core นะแล้วก็พร้อมระบบปฏิบัติการนะครับผมเป็น Android เวอร์ชัน สองจุดหนึ่ง Eclair นะครับผมแล้วก็รองรับการเชื่อมต่อนะครับผม Wi-Fi สองจี สามจี นะครับผมสามารถใช้งานการเชื่อมต่อไร้สายผ่านทางบลูทูธได้นะครับแล้วก็รองรับ จี พี เอส นะครับผมมี เอ จี พี เอส ในตัวสำหรับระบุตำแหน่งหรือว่าใช้งานนำทางได้นะครับ สำหรับเมนูของตัวเครื่องนะครับผมเราก็อาจจะไม่ได้เปิดเข้าไปเล่นนะครับผมเพราะว่าเครื่องนี้มันน่าเสียดายมากที่ว่าผมไม่ได้เปิดใช้งานนานแล้วก็กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งหน้าจอมันเป็นแบบทัชสกรีนไม่ได้ไปแล้วนะครับผมก็เลยอดเข้าไปดูเมนูภายในตัวเครื่องเลยนะครับผมแล้วก็ไฮไลท์ของเครื่องนี้นะครับผมในยุคสมัยนั้นนะมันก็จะเป็นที่ถูกใจของคนที่จะนำไปโม ROM นะครับผมก็คือไปหา ROM อื่นๆนะครับผมมาอัพเฟิร์มแวร์ให้กับตัวเครื่องนะครับผมทำให้ตัวเครื่องอ่ะมันมีการใช้งานที่ลื่นไหลมากกว่าเดิมนะครับผมแต่ก็ไม่ใช่สิ่งที่คนทั่วไปทำได้ง่ายนะมันก็ต้องเป็นพวกสาย geek สาย dev หน่อยนะครับผมที่จะทำเป็นนะก็อาจจะไปหาโหลด ROM มาจากเอ่อฟอรัมพวก เอ็กซ์ ดี เอ ต่างๆนะครับผมถ้าใครรู้จักเนาะ ก็สมัยนั้นก็คือเปลี่ยน ROM กันสนุกเลยนะครับผม ROM ที่โหลดเข้ามามันก็จะลื่นกว่าเดิมนะ สำหรับวันนี้ก็พามารู้จักกับ Motorola Milestone กันแบบคร่าวๆนะครับผมใครรู้จักตัวนี้บ้างคอมเมนต์บอกกันหน่อยละครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะพาไปดูรุ่นไหนอีกนะครับฝากกดติดตามช่องเราไว้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ